ครับตอนนี้ก็ จัดแจงต้นกล้าเอาไว้ให้เกษตรกรแล้วนะครับตอนนี้รถก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็นับเป็นกองเป็นกองไว้ให้เกษตรกรกองละร้อยกองละร้อยนะครับผม วันนี้ก็มาตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่ตี 5กว่าๆเพิ่งทำงานเสร็จครับ นี่ครับ เดี๋ยวสายๆก็เกษตรกรเข้ามารับ วันนี้อากาศดีมากครับฝนตกด้วยอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับผม วันนี้ก็จัดแจงต้นกล้าไว้ให้เกษตรกรทั้งหมดนะครับ เอาไว้ให้เกษตรกรมารับนะครับเรียนรู้ก้าวไปด้วยกันกับบริษัทนิมิตธนากรนะครับ ในเรื่องของกฎหมาย นะครับในเรื่องของกฎหมายนี่ไม่มีใครปลูกแล้วจะโดนจับเอ่ยปลูกแล้วจะตำรวจจะมากวนไหมอันนี้จะไม่มีนะครับเพราะว่าคำว่าเสรี เขาเรียกว่าพืชสามกอเนี่ย กอแรกกัญชง กอสองกัญชา กอสามกระท่อม นะครับแต่กัญชงกัญชาเนี่ยมันยังไม่เขาเรียกปลดล็อกเทียม นะครับปลดล็อกเทียมตรงไหนถ้าไปปลูกเนี่ยโอ้ยตำรวจจ้องเลยนะ จะมาจับเราอยู่อย่างเดียวเลย ตัวนี้ปลดล็อกเทียมนะครับกัญชงกับ กัญชาจะปลดล็อกเทียมก็คือตอนนี้ยังรอกฎหมาย120 วันอยู่แต่กระท่อมเนี่ยปลูกได้เลยเสรีปลูกหน้าบ้านก็ได้พกติดตัวไปไหนก็ได้เคี้ยวบนห้างก็ได้ นะครับแต่สาระสำคัญ ของเราจะทำเป็นแพ็กเกจเป็นหมากฝรั่งเอยเป็นรูปแบบอะไรต่างๆเนาะ ขออนุญาตให้ ซึ่งตัวนี้ครับเสือโคร่ง
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใใครจะล่ามันให้อยู่มือ คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวย มีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ ความฝัน is dreaming แม่นบ่ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีก